สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาย้อนอดีตกันหน่อยนะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับ แฟนๆที่อยู่ในเขตอุดรในสมัยนั้นคงจะเคยสัมผัสหน่วยหนังหน่วยนี้มาแล้วนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น เอฟ ซี ตัวจริงของหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ หน่วยนี้ก็คือศรีเทพภาพยนตร์นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเขตอุดรธานีนะครับ ซึ่งมีหน่วยหนังน่าจะเยอะที่สุดนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า หน่วยนะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงศรีเทพนั้นก็มีจอโค้งเรดาร์นะครับ จอใหญ่สุดก็ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นก็เคยฉายที่ทุ่งศรีเมืองมาแล้วนะครับ ในราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือ สามสิบหก เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นหน่วย สิบ ล้อนะครับ ซึ่งเป็นแฟนนะครับที่อยู่ในเขตอุดรนะครับ คงจะเคยได้ชมผลงานของศรีเทพในอดีตกันมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าในปัจจุบันนี้ยังรับจัดฉายหนังกลางแปลงอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นในหลายที่ก็บอกว่าเลิกกิจการแล้วนะครับ บางที่ก็ว่ายังรับฉายอยู่นะครับ ใครที่เขตอุดรยังไงก็เชิญคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าหน่วยหนังศรีเทพอุดรนั้นสมัยก่อนยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังรับจัดฉายหนังกันอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งทางช่องเราก็ได้นำภาพประกอบนะครับ เท่าที่หาได้นะครับ ทางเว็บต่างๆนะครับ ก็จะมีภาพประกอบในคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งภาพประกอบนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเว็บ people dot com นะครับ เป็นเว็บที่รวบรวมหนังกลางแปลงไว้เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ได้นำภาพประกอบนะครับ ของหน่วยศรีเทพภาพยนตร์ในอดีตนะครับ มาลงเป็นคลิปรวบรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงไว้ที่ช่องของเรานะครับ เพื่อให้แฟนๆหนังกลางแปลงในอดีตนะครับ ได้ย้อนรำลึกถึงนะครับความหลังกันนะครับ ซึ่งศรีเทพภาพยนตร์นั้นก็สมัยก่อนนั้นก็มีแฟนๆให้การต้อนรับกันมากมายนะครับ ในเขตอุดรธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับสำหรับเรื่องราวหนังกลางแปลงในอดีตนะครับ ศรีเทพภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ